ส่วนมากเวลาเราพูดถึงการแก้ปัญหาการศึกษา เราก็มักจะพูดถึงบทบาทของหน่วยงานภาครัฐอย่างเดียว เราพบว่าจริงๆแล้วไม่เพียงพอนะคะสำหรับความหลากหลายของผู้คนของเด็กๆที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ สังคมไทยที่มีรอยต่อของการศึกษาจำนวนมากเนี่ยอาจจะ มองเห็นความสำคัญของบทบาทของภาคีเหล่านี้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะสกสวเองเนี่ยก็มีประสบการณ์ที่เกิดจากงานวิจัยนะคะที่ทางกองทุนได้สนับสนุน จากการทำงานตรงนี้เนี่ยเราพบว่ามีประเด็นสำคัญมากสำหรับเรื่องของการขับเคลื่อนระบบการศึกษาไทยก็คือมีรอยต่ออยู่มากมายในระบบการศึกษานะคะปัจจุบันนี้ เราพบว่าการศึกษาไร้รอยต่อก็ อาจจะมีเครื่องมืออื่นๆนะคะเครื่องมือแรกก็คือดิจิทัลแพลตฟอร์มก็อาจจะปรากฏมาเป็นหลักสูตรออนไลน์ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะแล้วก็ เรื่องของการทำ credit bank นะคะก็คือธนาคารเครดิต
การศึกษาของภาคการศึกษานะก็จะมีมหาวิทยาลัยมาใช้แพลตฟอร์มนี้ อยากจะหางานพาร์ทไทม์ทำเพื่อสร้างรายได้ในขณะเรียน เราก็จะแนะนำสถานประกอบการที่มองหาคนทำงานพาร์ทไทม์น้องๆที่อยากหาสถานที่ฝึกงานค่ะ แพลตฟอร์มนี้จะแนะนำสถานประกอบการที่ต้องการนักศึกษาฝึกงานให้
ไปทำงานกับทีมชุมชนของ
สิ่งที่อยากได้ที่สุดจากหน่วยงานภาครัฐประการแรก คือการยอมรับในการหาทางออกที่หลากหลายนี่ว่าบทบาทรัฐจะมีบทบาทสำคัญมากนะคะที่จะเห็นว่าการเรียนรู้นอกห้องเรียนมีความสำคัญและสามารถเป็นจริงได้ สามารถสร้างทักษะชีวิตทักษะหรือคุณภาพของประชากรประชาชนที่ดีให้กับประเทศได้ บทบาทรัฐอาจจะต้องขยายสนับสนุนการเรียนรู้ที่นอกห้องเรียนด้วยนะ
ถ้าเราต้องการสร้างคนในอนาคตนะไม่ว่าจะเป็นให้เขามีสุขภาพดี มีสภาพการเรียนรู้นะมีการควบคุมตนเอง เพื่อมีพฤติกรรมสังคมที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขได้เนี่ยนะเราต้องสร้างที่เด็กปฐมวัย เพราะว่า สมองถูกสร้างตั้งแต่ในครรภ์มารดานะฮะจนถึง 8 ปีแรก อันนี้ถือว่าสำคัญที่สุด และสมองเนี่ยสร้างด้วยการดูแล ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพโภชนาการความปลอดภัย และก็สร้างด้วยการส่งเสริมการเรียนรู้และความสัมพันธ์เชิงบวกนะอันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะถ้าเราไม่สร้างในปฐมวัยเนี่ยโหนี้ไม่มีทางที่เราจะได้พลเมืองอนาคตนะฮะที่เราต้องการได้
พ่อแม่ที่มีอยู่จริงที่มีตัวตน โดยความหมายก็คือว่า เราต้องยอมรับนะคะว่าหลายคนในห้องนี้ทุกคนเป็นลูกอยู่แล้วล่ะ เรามีพ่อแม่ ของเรา
งั้นถ้าพ่อแม่เข้าใจหลายเรื่องหรือเรื่องส่วนใหญ่จะเบาไปเยอะเลย เรื่องการให้ความรู้พ่อแม่นะคะ ในการเลี้ยงดูเด็กปฐมวัยในครอบครัวนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญ ที่สุด นะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเด็กที่สุดอยากให้เขาเป็นกำลังสำคัญในการดูแลบ่มเพาะให้เด็กคนนี้มีคุณภาพ
ความสำเร็จของการสร้างการดูแลการส่งเสริมการเรียนรู้ให้ครอบคลุมตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่เลี้ยงเด็กบ้านรับเลี้ยงเด็กเนอร์เซอรี่สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยโรงเรียนอนุบาลเหล่านี้เป็นผู้ดูแลเด็กตัวจริงด่านหน้าทั้งสิ้นนะการบูรณาการ คนเหล่านี้เข้ามาร่วมกันและเกิดการลงทุนในชุมชนแล้วก็ชุมชนสามารถที่จะสร้างนวัตกรรมการดูแลที่หลากหลายและได้การสนับสนุนจากภาครัฐนะอันนี้ถึงจะนำไปสู่ความสำเร็จ
ทำอย่างไรจะผลิตครูคุณภาพให้ได้ ที่สามารถที่จะ สอดคล้องกับทิศทางของโลกในอนาคต ซึ่งมันจะต้องให้เด็กนักเรียนรุ่นใหม่เนี่ยมีความสามารถในการที่จะปรับตัวเรียนรู้พบกับสิ่งใหม่ๆ ซึ่งจะเข้ามาโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องกระบวนการคิด เพราะฉะนั้นกระบวนการผลิตครูคุณภาพ ซึ่งตอนนี้ปัญหาของบ้านเราก็คือว่าเราขาดหน่วยที่จะมาดูแลที่จะประสานงานเรื่องการผลิตทิศทางของผู้ผลิตกับผู้ใช้ หรือแม้กระทั่งการกำกับจำนวนการปริมาณและคุณภาพ อันนี้คือข้อเสนออันแรกเลยที่ผมคิดว่าเรื่องระบบการผลิตที่เราจะต้องให้ความสำคัญ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันก็คือว่าประเด็นเรื่องของอย่างที่กสศทำเนี่ยก็คือเราใช้ดีมานด์เป็นตัวตั้ง ปลายทางที่เราอยากได้ครูในพื้นที่ที่มันขาดแคลนเนี่ยแล้วเราก็เอาความต้องการในปลายทางเนี่ยมากำหนด แล้วก็ ผลิตครูให้ได้คุณภาพตามที่เขาจะต้องไปปฏิบัติหน้าที่
ผมคิดว่า เรื่องการผลิตครูที่ของประเทศเนี่ยจะ list ปัญหาเอาไว้เป็นกระดาษโน้ตว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ อาจจะไม่ใช่ทำให้ตัวเราหดหู่ไปแล้วไม่ทำอะไรอะไรเงี้ยนะครับ
ประเด็นที่2ก็คือว่า ทำอย่างไรเราจะสามารถที่จะทำให้กระบวนการ ผลิตและพัฒนาเนี่ยผู้ใช้กับผู้ผลิตเนี่ยได้หันหน้ามาคุยกัน แล้วก็ทำให้การผลิตครูเนี่ยมันตอบโจทย์
ไอ้การตระหนักร่วมกันที่ชัดเจนไหมว่าตอนนี้เรื่อง Sandbox เนี่ยมันเป็นการทำระบบการจัดการใหม่ที่เราหวังว่าจะเป็นคำตอบให้กับการยกระดับคุณภาพการศึกษาเพิ่มโอกาสการศึกษา เราจะได้ไม่ต้องมาบ่นกันซ้ำๆอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ วันนี้สิ่งที่ตั้งใจมาแลกเปลี่ยนก็คือเรื่องนี้แหละครับ เอาบทเรียนของ Sandbox มาชี้ให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่รัฐบาลจะ ไปให้สุดทางนะฮะของเรื่องการกระจายอำนาจและทำให้เกิดคำตอบใหม่ของการบริหารจัดการการศึกษา ที่ทำให้เราประเทศเราเนี่ยสามารถพ้นไปจากไอ้กับดักของไอ้ปัญหาเดิมๆเรื่องคุณภาพเรื่องโอกาสทางการศึกษาเราน่าจะเป็นจังหวะที่ดี ในการที่เราเอาบทเรียนจากการวิจัยของพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาเนี่ยก้าวไปอีกขั้นหนึ่งอยากเสนอว่า นอกจากการหนุนพื้นที่ Sandbox ให้เป็นคำตอบใหม่ทางการศึกษาวิธีบริหารจัดการใหม่แล้วเนี่ยอยากให้เราไปอีกก้าวหนึ่งด้วยซ้ำไปของการทำให้เกิดจังหวัดต้นแบบนะฮะ
คือถ้าสมมุติว่ากลไกที่ลงไปในระดับจังหวัดจริงแล้วมันสามารถสืบต่อเนื่องเรื่องนี้ได้เนี่ย ครับถ้าเราเชื่อตรงกันว่าคำตอบสุดท้ายของการจัดการเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยก็คือการกระจายในพื้นที่
วันนี้เนี่ยอยู่ในวงของสถานศึกษานะคะในวงของโรงเรียน ซึ่งเขาจะคุยกันในหัวข้อเรื่องที่ว่า โรงเรียนเนี่ยมีบทบาทที่จะ ขับเคลื่อนเรื่องของการจัดการเรียนรู้สู่สมรรถนะ นะคะแล้วก็เป็นสมรรถนะที่ไร้รอยต่อซึ่งก็คือธีมของงานในครั้งนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีทั้ง ระดับของผอ.กล้าเปลี่ยนเรียกว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือการเรียนรู้ตรงนี้น่าสนใจมากเราก็ได้ทั้งมาเติมเต็มด้วยแล้วอาจารย์เองก็มาเรียนรู้จากผู้ปฏิบัติจริงด้วย ก็เป็นเรื่องที่เห็นชัดว่าเรามีความหวังกับการเปลี่ยนแปลง